รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ GMG Television Toyota โโขับเคลื่อนความสุขการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเสนอจะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสัน้นไปหาคืนที่ครื้นแครงปับป๊บปับ๊บปั๊บไปกันถ้าเกิดเราไม่ได้มานั่งมองตรงนี้ด้วยตาตัวเองเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันจะสวยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้พี่แบบอยากไปย่อยทัวอีสานหนูรู้นะว่าพี่ไอาอ่ะคิดยังไงกับพี่เกไปไปกันดีกว่าเดินเดินทางดีกว่าคนๆ ลองพบอ,ออกไปตามหาชีวิตยังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้เที่ยวไปจะลมร้อนจะลมฝนที่นี่ไหนอะคะพี่เคยได้ยินเรื่องผีจ้งหนังไหมคะค้าหัวใจแล้วไปกัน,ไป,นไปหาวันที่สุขสัน์ไปหาคืนที่คลื่นเครงแก๊งฟิลเที่ยวทั่วไทยเจอนี่เดอะซีรีส์แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota

พี่ฟังแล้วแบบเพิ่มมากเลยไข่มุกทีมงานมาแล้วมาทีมงานมาจากตรงน,นี้ต่อแล้วไปเสร็จแล้วเราต้องรีบไปงานต่อเลยนะครับไปเก็ี่ยนชุดในรถตู้คร <c oughs> ับวันนี้เรามีงานสองที่ <c oughs> อะไรอ่ะแม่เหรอ รู้ทันไม่ต้องเลยไม่ต้องมารู้ทันคือเรารับงานติดต่อก็จะสามเดือนแล้วนะแล้ว,ลวน้องยังไม่ได้กลับบ้านเลยแล้วงานเสร็จคิวนี้น้องขอกลับบ้านไปหาแม่ได้ไหมเสร็จคิวนี ino, ้ไม่ได้ไข่เดือนนี้มันเต็มหมดแล้วมันมีเดือนหน้าว่างนิดหน่อยงั้นน้องขอพักวันเดียวไม่ใช่ไม่ใช่อาทิตยหนึงไม่ใช่เดือนหนึ่งเลยเหรอแน่นอน ไม่ได้เดือนนึงอะยังไงจ๊ะอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮนี่นี่มันไม่หน่อยแล้วนะมันบ่ายกว่าแล้วนะจ๊ะอะไรนี่ยังไม่ทันเริ่มทริี่จะเบี้ยวแล้วหรอโอ้ยใครจะกล้าเบี้ยวเอ้ยไอเด็กบ้าเดี๋ยวเธอลีลาเยอะนะเดี๋ยวโอ้ยใครจะกล้าเบี้ยวพี่สาวสวยๆล่ะคะว่าแต่พี่ไอเนี่ยอยากไปเที่ยวไหนก่อนดูแผนที่ดีกว่าว่าพี่ไออยากไปไหนนี่เตรียมมา ทำกันบ้านแน่นอนใช้ได้นะนี่ยเราเนี่ยปัตตานีก่อนได้ไหมเดี๋ยวคนละภาคอยู่ไกลมากอืมอ่ะไหนเป็นที่แรกจากเส้นทางในแผนที่นะพี่ว่าเดี๋ยวเราออกจากกรุงเทพใช่ไหมแล้วเราก็จะไปเริ่มต้นกันที่นี่โคราชบุรีรัมสุลินอุบล แล้วก็เลาะไปเข้ายะโสธรแล้วก็ไปร้อยเอ็ดไปขอนแก่นไปอุดรสุนทรนารีแล้วนี่ขอขแบบเรียบแม่น้ำโขงไปอะไรอย่างเงี้ยนครพนมบึงกาฬหนองคายแล้วก็ขอไปจบทริปที่เลยโอ้ยงั้นงั้นก่อนจะไปจบทริปเนี่ยใครมีขอแวะอุดรได้ไหมคะบ้านเกิดของแม่จริงเหรอไปอุดรใช่แล้ว ได้ได้ได้งั้นพี่ไปนอนด้วยนะโอเคตกลงเ,เลยค่ะอยากไปซึซมซับวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยอ เมื่อกี้ฝันว่าฝันว่าได้ไปดูบอลที่สนามถ้าชอบขนาดน,นี้มนไม่ไปกันเลยแล้วไม่น่าตื่นเลยว่าคุณพร้อมไปกับผมแล้วครับไปสิโอ้โหต้องขอเมียหรือเปล่ามมีอชัวนะชัวครับงั้นไปดิ โกมโมเน่คนสวยและติ๊งต้องนี่ได้ข่าวว่าจะไปเที่ยวอีสานเหรอมีไปบุรีรัมย์ด้วยใช่ปะอยากได้คนขับรถหล่อๆสักคนไหมล่ะอ่าจริงดิชัวนะพูด้วนะโอเคบายมีรถไปแล้วเว้ยไปิไปเปล่าไปดิ เออนี่มารอแล้วเนี่ยไปเฮ้ยไม่ได้เลยทิ้งกันดื้อๆเลยวะมีรถไปแล้วเว้ยไปเปล่าไปดีไปดีโอ้โหสาห์บอกสาวเขาไว้ว่าจะมีเพื่อนสุดหล่อไปด้วยคนหนึ่งคนมีครอบครัวแล้วก็อย่างเงี้ยไม่โกรธไม่โกรธน้องสาวมาแล้วพี่เกนสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีกัมเนตสวัสดีไคมุก The Voice ู้จักดีพี่เป็นแฟนคลับอยู่ทีมฮีโต้ใช่ไหมใช่ไสวัตถิบอสใจเย็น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 ทำไมเมื่อกี้ทำหน้าเหมือนตูดลิงเลยเพื่อนพี่เทอ้าพี่ต้องไปคนเดียวเพื่อนพี่ไม่ไปแล้วตกลงคือยังไงอยู่จะไปใช่ไหมไปดิขึ้นรถเลยดีกว่าเฮ้ย thank you เดียวทำไมอ่ะนี่ไงก็จะไม่สิคุพี่แกต้องขาดคุอะไรผิดที่ไม่รู้ทางกลัวอะไรอ่ะเรามีไข่มุกแล้วก็ไอกระมุนเน็ดอยู่ไงพี่ไว้ใจได้เหรอ คุณสมัยนี้มันยุคไหนแล้วเขาเที่ยวกันแบบนี้ใส่เสื้อเอลลอยโอ้โหใส่เอลลอยจุ๊บไว้ใจดิการเฮ่เพไปไปขึ้นรถเถอะไปเถอะลุยจะต้องไปก่อนแล้วก็เลี้ยวขวาข้างหน้ามันก็จะถึงถนนมิตรภาพชื่อได้ปะเนี่ยไข่มุกหนูนี่ไว้ใจได้ยิ่งกว่า GPS ีัอวนะหลงหนักกว่า GPS นตื่นตื่นได้แล้วเอางี้เดี๋ยวพี่ให้ไข่บุกล็อกเพลงให้ฟังเพลงเด็ดอะสักท่อนหนึ่งทิมการเดี๋ยวก่อนมันทันไปปะเนี่ยใส่วาสิมีกันเรไปใส่วาสิบบแบ่งใจใส่วาสิมี พี่อย่าเป็นแฟนคลับนะรู้เลยว่าไข่มุก The Voice Thailand ทีมเฮียโจถูกต้องชอบแล้วเพลงนี้แบบว่าพอไข่มุกร้องขึ้นมาก็แบบคนจะต้องรู้จักว่านี่คือไข่มุก The Voice หนูอยากจะถาม,มพี่ๆว่า,วาถ้าเกิดจะมาเที่ยวอีสานะพี่ๆคิดว่าเขาจะมากันช่วงเวลาเดือนไหนเมษาทำไมต้องเมษาแล้วร้อนไปเลยแล้วพี่เกละ่ะ <laughs> งั้นพี่ขอเป็นสักประมาณฝนฝนแล้วกันฝนตกแล้วกันใช่ๆเขาบอกว่าตอบถูกพี่เกลตอบถูก เขาบอกว่าต้องมาแบบปลายฝนต้นหนาวเพราะว่ามันจะธรรมชาติพอเราเขาโดนฝนเนี่ยเขาก็จะสีเขียวบรรยากาศมันจะชุ่มชื้นอย่างเงี้ยเหรอใช่แล้วก็เราก็จะเห็นต้นไม like <iels> ้ต้นหญ้าเนี่ยสวยเงื่อ๋อ๋ออางยี้นี่เองแสดงว่าช่วงนี้เรามาถูกถูกไหมถึกตังทึกต้อง นครราชสีมาหรือโคราชนั้นถือเป็นประตูสู่อีสานจังหวัดแรกที่เราหลายๆคนเลือกที่จะแวะพักเพราะมีอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทยอย่างเขาใหญ่คอยต้อนรับอยู่ตามด้วยเข้าไปสก,การาย่าโมเอาเรือกเอาชัยถ้ามาโคราชไม่ควรพลาดกินไก่กระเต็ดข้าวแผ่และผักหมี่โคราชอ๋อหากติดใจยอย่าลืมซื้อเส้นหมี่โคราชกลับไปลองทำด้วยล่ะมาไปนะพร้อมกันนะ ไข่ชาสุดคนนัเลี้ยงข้าวสองสามไข่มุกเลี้ยงข้าวเลยไข่มุกอ่อนส um ุดเอาอะไรมาวัดเอาไม้บรรทัดเก่าสังกทานมาวัดเจอร์นี่เดอะซีรีส์แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทยพ r เ s e n ์โดย y Toyota